รองผู้ว่าการลงพื้นที่อำเภอหนองปรือตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย นายอุทัยขันทอง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจและหน่วยบริการประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรีที่เป็นหน่วยบริการประชาชนในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแนวชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ โดยมีนางอรทัย วงศ์วัชรมงคล นายอำเภอหนองปรือ นายศักดิ์สิทธิ์ เอียดสัง ปลัดอาวุโสอำเภอหนองปรือ พันอากาศเอก เนติภูมิ จงใจภักดี ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง นางสาวสุริรัตน์ พุทธพงศ์ ปลัดสำนักงานอำเภอหนองปรือ พันตำรวจโทอัมพลโอเอี่ยม รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองปรือ รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรี หนองปลาไหล กำนัน และผู้ใหญ่บ้านให้การต้อนรับ และนำตรวจเยี่ยมพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโดยนายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบเครื่องดื่มบำรุงกำลังและน้ำดื่มแก่เจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการ และอุปกรณ์การปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและเสียสละ เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้